สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับโต้งปุ๊บปั๊บออนทัวร์นะครับคลิปนี้ครับ EP นี้ก็จะพาทุกท่านนะครับ นะฉีกออกจากบัดดี้แป๊บหนึ่งนะครับมาสู่คุณปู่ toyota บ้างนะครับคุณปู่ toyota หัวจรวดนั่นเองนะครับมาเดี๋ยวไปดูกันว่าจะเป็นคุณปู่หัวจรวดคันไหนไปดูครับณขณะนี้ครับผมก็ได้ เป็นคุณปู่ทีเท่าไหร่แล้วเนี่ยนะครับหัวจรวดคันนี้ เพิ่งได้เข้ามานะครับจะเป็น T1 T2 T3 T4 นะครับคันนี้ T4 นั่นเองนะครับก็เป็นคุณปู่ T4 นะคันนี้เป็นเครื่อง 3L นะครับ 3L นี่เดี๋ยวเอาเครื่องให้ดูเลย 3L นะครับประวัติเดิมเขาอยู่นี่นะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูชัดๆนะฮะ เอาเล่มให้ดูเลย ประวัติเดิมเขาเดี๋ยวผมต้องดูคันนี้วางเครื่องมานะครับเป็นเครื่อง 3L นะครับ เดิมที ก็ 3L มาอยู่แล้วนะ 3L มาอยู่แล้ว ใช่ไหมไม่ใช่อันนี้มันเล่มใหม่ นี่ครับมันต้องดูหน้า18นะครับทุกท่าน เปลี่ยนจากเครื่อง 2L นะครับนี่ นะเป็น 3L เมื่อปี 47 นะครับเปลี่ยนหมายเลขเครื่อง อ๋อเปลี่ยน 3L มาแล้วรอบนึงนะครับแล้วก็เปลี่ยน 3L ใหม่นะครับประกับเครื่อง 3L ที่ติดอยู่นี้เป็นเครื่องตัวที่2นะครับ 3L ตัวที่2เป็น 3L หมายเลข 2582834 นะ ก็ปี 48 นะครับก็ยังใช้งานปกตินะคันนี้ผมขับมาขับทางไกลไปรับมาขับกลับมาก็โอเคนะ เครื่องยนต์ใช้ได้นะครับแต่ว่าผมแนะนำนะครับคันนี้มีควันไหลนิดหน่อยนะครับควันไหลควันขาวนะก็ต้อง overhaul เครื่องใหม่นะ overhaul เครื่องใหม่ทำเหมือนกับคุณปู่ทีหนึ่งเลยไล่ใหม่หมดโอ้โหโคตรสบายเลยอย่างนั้นมั่นใจเลยนะครับเหมือนคุณปู่ทีหนึ่งเลยนะก็เปลี่ยนแหวนนะครับทำกระบอกสูบใหม่อะไรอย่างเงี้ยไล่นะครับลูกสูบอาจจะได้เปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็ไล่ระบบซีลต่างๆนะครับพวกประกงประเก็นเปลี่ยนประเก็นชุดทั้งหมดเปลี่ยนระบบน้ำเป็นอะไรก็โอเคนะครับแต่ระบบน้ำโอเคนะ เนี่ย น้ำหายนะครับอ๋อน้ำมีนะครับน้ำมีนะ ตอนนี้ test นะครับ test มี power คันนี้มี power มีแอร์ทำงานนะครับแต่ไม่เย็นนะเวลาผมเปิดตอนผมวิ่งกลับมาเนี่ยเปิดก็คือว่า เสียงคอมแอร์มันทำงานมันฉีดน้ำยานะชีดนะแปลว่ามันทำงานชิดชิดนะเวลาเปิดนะครับเวลาคอมแอร์ทำงานแบตเตอรี่เสื่อมนะครับ ถึงจะ <laughs> เขาล้างมาอย่างดีเลยแต่เสื่อมนะครับระบบฟิวส์ต่างๆโอเคนะมีครบหมดนะฮะครบหมด อันนี้เป็นมือหมุนนะครับ ลำโพงมีนะลำโพงมีเครื่องเสียงไม่ติดนะครับแอร์ อยู่นี่ 134A นะครับเป็นระบบใหม่แล้วน้ำยา 134A นะครับ คอนโซล โดยรวมถือว่ายังสวยอยู่แต่ว่าไม่รู้ผมไม่มั่นใจว่าตรงนี้เขาปิดไว้ทำไมนะครับไอแผ่นปากสังกะสีอ่ะสังกะสีบ้านนะครับ มียันให้ด้วยนะฮะ <laughs> มียางกันขลังให้นะครับ ด้านข้างนะครับ ประตูข้างเป็นยังไง นะครับ ประตูสไลด์สวยงามรางสวยงามนะครับ รางไม่มีผุเลยนะขาวจั๊วเลยนะบอกกันตรงๆครับโอ้นี่มีนิดนึงไอ้สันนี่หายนะครับสันนี่หายไม่มีปัญหาพวกนี้ไม่มีปัญหา ครับยางตัวนี้ยังอยู่นะฮะ ยางนี่ยังอยู่ ถือว่าโอเคนะครับ ประตูโอเคเลย ต้องเปลี่ยนลูกปืนประตูสไลด์หน่อยนะครับ โดยรวมโอเค รางด้านบนเป็นยังไง ประตูสไลด์ขาวจั๊วนะครับขาวจั๊ววงกบประตูด้านหน้าเดี๋ยวดูด้านในก่อนด้านในนี้ก็เนี่ยฮะเป็นลักษณะอย่างนี้ สียังดีอยู่นะครับภายในยังสวยบอกกันตรงๆว่าภายในสวยนะครับภายในสวยดูตามผมก็ได้ เดี๋ยวนี้ผมจะคัดรถที่ ทำภายในมาสวยๆหน่อยนะครับไม่มีผุนะภายในไม่มีผุนะครับ ก็จะมี ประตูสไลด์นี้โอเคนะครับสีบางๆ นะครับสีตรงนี้บางนะครับแต่จะมีเข้าด้านหลังซ้ายนะครับหลังซ้ายเดี๋ยวตามไปนะหลังคานิดหน่อยนะครับหลังคายังสวยอยู่ หลังคายังสวยใช้ได้นะครับ ประตู ปองๆนะครับประตูปองๆ ด้านหน้าดูด้านหน้าก่อนนะครับด้านหน้า มีผุนะครับมีทะลุตรงนี้ต้องทำนะครับสีต้องทำบอกตรงๆนะฮะ นี่แกะให้เห็นเลยเนี่ยสีโป๊นะครับเนี่ย นะครับผุนะครับ เนี่ย ต้องแต่งทำสีนะครับทำสี นี่ ตรงนี้ด้านหน้ากันชนหน้าต้องทำสีนะครับกันชนหน้าต้องทำสี กันชนหน้าสีร่อนนะครับสีร่อน รวมโอเคไฟหน้าข้างซ้ายยังสวยอยู่ข้างขวามีรอยน้ำเข้านะครับ แต่ก็ยังใช้งานได้นะใช้งานได้ไฟเลี้ยวยังดีอยู่นะครับ body ล้อนะครับล้อมีล้อแม็กแต่ว่าร้าวนะครับร้าวต้องเปลี่ยนอยู่แล้วล้อแม็กหน้าคู่หนึ่งล้อแม็กหลังไม่มีเป็นกระทะนะครับยางยังพอได้นะครับยางยังพอได้กระจกเป็นระบบธรรมดาประตูปองปองฝั่งขวานี่ปองปองหมดเลยนะครับฝั่งขวาปองปองหมดเลย นะ ซุ้มลงซุ้มล้อไม่มีผุนะครับซุ้มล้อหน้าหลังไม่มีผุ บันไดเป็นยังไงตรงนี้ยังดีนะครับซุ้มล้อหน้าเนี่ยก็ยังดีนะครับแล้วก็บันไดไม่มีผุนะครับบันไดไม่มีผุ ถือว่าโอเคนะคันนี้ body สวยนะครับเครื่องได้เครื่อง 2008 ด้วยนะครับเครื่อง 2,800 ซีซี 3L นะครับ ไม่มีผุเลยนะครับตัว body เนี่ยไม่มีผุเลยมีท้ายมีหน้ามีท้ายนะครับท้ายฝาท้ายมี ร่อนสนิมขึ้นแต่ไม่ผุนะไม่ผุนะต้องบอกอย่างนี้ผุมันอีกแบบหนึ่งผุเหมือนด้านหน้านะครับด้านหน้าคือผุคือมันทะลุนะครับแต่ตัวนี้สนิมขึ้นนะครับสนิมขึ้นปั่นปั่นปั่นก็หายนะครับพวกนี้ ท้ายมีเข้าตรงนี้นะครับนี่เข้าตรงนี้แกะให้เห็นนี่เห็นไหม นี่ครับท้ายเข้าตรงนี้ชัดเจนนะครับหนาตึกเลยนะฮะเอาให้เห็น นี่ตรงนี้เขาใช้มือดึงเอานะครับสลักมันหักนะครับสลักมันหัก นะ ฝาถังเข้าฝั่งซ้ายนะครับฝั่งซ้ายมุมนี้เข้ามุมนี้นะครับถึงเนี้ยโซนเนี้ยจะหนาหน่อยนะแต่ก็ไม่มีปัญหานะครับภายนอกสีโอเคนะครับเนี่ยโป๊เหลืองมา ไม่ผุนะ มันแค่สนิมขึ้นนะครับ เนี่ยครับแกะให้เห็น <laughs> แกะให้เห็นนะฮะ นี่นะครับ สวยงามวงกบดูดีนะครับวงกบดูดี มาดูวงกบประตูกัน นะ คันนี้ผมบอกว่าผมขายอยู่ 75,000 นะครับ วงกบประตูสวยงามนะครับ แกะให้เห็นนี่ไม่เคยทำนะครับเดิมๆเดิมๆเลยนะ เอาให้เห็นชัดๆนะครับเสาหน้าเป็นยังไง สีเดิมเนี่ยเดิมเดิมแท้นะครับเดิมแท้ ไม่เคยทำสีนะครับ ขาวรหัสยังอยู่นะครับรหัสยังอยู่น่าจะเป็นรถประมูลมานะครับ โดยรวมพวกวงกบ อย่างเงี้ยเห็นไหมยังดูดีอยู่เลยนะครับ ประตูยังดูดีนะครับประตูไม่มีผุไม่มีทะลุนะครับ สวยงามสวยงาม นะ แล้วก็ ตรงนี้บันไดพื้นนี่ครับ พื้นยังขาวนะครับมีไอ้ตรงนี้ลูกยางนะครับลูกยางมันพื้นขาวดีนะครับยังขาวดีอยู่ยังสวยงาม นะ พวกตรงเนี้ยเห็นไหมครับมันยังขาวดีอยู่นะ เห็นไหมเหล็กตรงนี้นะครับสภาพโอเคนะครับสภาพสวย ตอนนี้ยังไม่ได้เก็บงานเฉยๆนะครับถ้าเก็บงานราคาเปลี่ยนนะ ผมยังไม่ได้ทำนะครับยังไม่มีเจ้าของนะคันนี้คุณปู่ T4 นะครับ T เท่าไหร่วะเนี่ย T1 T1 นี้ก็ทำเครื่องเรียบร้อย สตาร์ทแล้วนะครับเครื่องแล้วก็เดี๋ยวผมไล่ทำมาเนี่ยอยู่เฟืองท้ายนะครับ อมพรเฟืองท้ายมันใหม่หน่อยนะครับมันเป็นแบบฟรีเยอะมันเยอะช่วงฟรีมันเยอะก็เลยทำให้มันแน่นๆขึ้นมาหน่อยแล้วก็เปลี่ยนกากบาทเพลากลางอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็รอส่งวันที่ 23 เมษายนนี้นะครับลูกค้ามารับก็น่าจะทันแน่นอนนะครับ นี่นะครับเอาให้ดีนะครับเอาให้ดีคันนี้ขาดทุนบอกกันตรงๆนะครับแต่ว่าเสียหน้าไม่ยอมนะครับขาดทุนไม่ว่าเสียหน้าไม่ยอมนะครับได้ลั่นวาจาไปแล้วได้คุยไปแล้วก็เลยทำไปไม่มีปัญหาครับไม่มีปัญหาผมแฟร์อยู่แล้วนะครับเนาะคันนี้ T1 T2 T3 อันนี้เครื่อง KZ นะครับ T3 แล้วก็ T4 นะครับ นะ ใส่ snorkel แล้วนะครับทุกคันนะที่มีเจ้าของแล้วผมจะใส่หมดเลยนะครับนี่ snorkel นะฮะแล้วก็เดี๋ยวล้อนะครับคันนี้เดี๋ยวพ่นดำ แล้วก็ใส่ยางมัดนะครับ ล้อก็คันนี้เดี๋ยวเปลี่ยนล้อออกนะครับคันนี้ก็ต้องหาล้อใส่นะ นี่ยังไม่ได้จัดทรงนะครับเพิ่งได้มาสดๆร้อนๆนะครับสดๆร้อนๆคุณปู่ T4 นะครับ T4 มานะ ท่านใดสนใจนะครับ 0897229744 นะครับคันนี้ยังไม่มีเจ้าของนะครับยังไม่มีเจ้าของวันนี้ วันที่ 18 เมษายนนะครับก่อนลงคลิปเนี่ยก็ยังมีคนมาจีบอยู่นะเพราะว่ามีคนจะทักผมมาหลายท่านนะครับผมก็ส่งรูปให้ไปดูนะครับแล้วก็จะมี L 300เข้ามาอีก1คันนะครับยังไม่มั่นใจคันนั้นผมยังไม่เห็นสภาพนะครับเขาส่งรูปมาตัว ในหน้าผมนะครับวิ่งไปดูให้เครื่องโอเค body สวยนะครับแต่รถจอดนานนะครับเครื่องก็ทำมาแล้วก็บอกทำแล้วแล้วก็ใช้สักพักหนึ่งก็จอดนานนะครับอย่างในรูปเลยนะผมเอารูปให้ดูก็แล้วกันนะครับเบื้องต้นนะ ถ้าท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ L 300ราคาไม่แรงนะครับประมาณ 7-8 หมื่นบาทนี่แหละนะครับไม่เกินนี้นะ ยังไม่จบยังไม่ดูนะครับต้องไปทำให้สตาร์ทก่อนแล้วก็ขับให้ลองขับดูอะไรก่อนนี่นะครับส่วนคันนี้นะครับ 75,000นะครับ 75,000คันนี้ 75,000 บาทนะ ทะเบียนไม่ขาดนะครับทะเบียนไม่ขาดคันนี้ทะเบียน 28 พฤษภาคมนะครับ65นะครับ65 28 พฤษภาคม65นะ ประมาณนี้นะครับไม่มีขาดทะเบียนไม่ขาด นี่ 75,000 ทำสี 50,000 นะครับโอเวอร์ฮอนเครื่องยนต์ก็ประมาณ 30,000 กว่าบาทนะครับ 30,000 กว่าบาท 3-40,000 ก็แล้วแต่ว่า รื้อออกมาแล้วมันจะเสียหายอะไรไหมทำปั๊มก็ต่างหากอีกนะทำปั๊มดีเซลก็ต่างหากอีกนะครับแล้วก็ หัวชงหัวฉีดอะไรต่างๆหัวพงหัวเผาอะไรต่างๆก็ว่ากันไปตามเนื้องานเอาอย่างนี้ผมอธิบายอย่างนี้นะครับผมขายรถเนี่ย ผมได้รถมาคันหนึ่งนะครับผมคัดมาแล้วแหละส่วนหนึ่งนะครับเอาที่มันเก็บงานบางคันสีไม่สวยผมก็ว่ากันไปแต่ว่าคันนี้มันยังโอเคสีก็พอรับได้นะครับแต่มันได้เครื่อง 3L ช่วงล่างก็ทำมาแล้วส่วนหนึ่งนะครับเราก็มาเก็บมันเล็กเก็บน้อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็มาจัดทรงยกสูงขึ้นหน่อยใส่ยางมัดใส่ยาง AT ใส่ล้อสวยๆนะครับใส่แหลกหลังคานะทำสีสวยๆหน่อยใส่บันไดเหมือนคันนี้นะครับเหมือนคันนี้นี่คันนี้ก็จัดทรงนะครับลูกค้าอันนี้ไม่ได้ซื้อกับผมนะครับลูกค้าเอารถมาให้ผมบิวให้นะเดี๋ยวทำภายในนะคันนี้เหลือทำภายในนะครับบุไม้ บุหลังคาบุข้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ยัง ลูกค้าไม่รีบด้วยนะครับผมก็โอเคขอบคุณมากเลยครับก็ไม่รีบนะ <laughs> ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับใส่สน็อกเกิลใส่แหลกหลังคาอะไรมันก็จะทรงสวยนะครับตอนนี้กำลังหาให้หาล้อให้นะครับหาล้อให้กับยางก็เดี๋ยวกำลังหาอยู่นะครับเพราะว่า ล้อ5รูที่ลายมันสวยๆมันหายากนะครับมันไม่เหมือน6รูนะล้อ5รูนี่ต้องรอจังหวะนะครับส่วนคันนี้นะ คันนี้ 75,000นะครับ 0897229744 ต้องทำอะไรบ้างนะครับจบประมาณ 200,000 นะครับ 200,000 ถึง 250,000 บาท 205,000 บาทนะครับคันนี้ถ้าอยากทำจบเลยนะแบบจบๆครบๆนะครับไม่รวมภายในนะไม่รวมภายในผมบอกอย่างนี้นะครับภายในผมก็จะคือเดิมๆให้นะครับเดิมๆไม่รื้อภายในนะเดิมๆเลยนะครับประมาณ 200,000 ถึง 250,000 ไม่เกินนี้ไม่เกินนี้นะครับไม่เกินนี้ก็แล้วแต่ว่ารื้ออะไรต่างๆก็ตามความจริงนะครับรถเข้ามาเนี่ยสมมุติว่าท่านซื้อคันนี้ 75,000 นะครับ ผมก็จะตรวจสอบละรื้อความเสียหายว่ามีอะไรบ้างอะไรบ้างนะครับก็คำนวณตามเหมือนกับรถเหมือนท่านเอารถเข้าซ่อมในอู่อะไรต้องทำอะไรบ้างก็นะครับตามรายการชัดเจนนะครับไม่มีปัญหาอะไรเพิ่มเข้าไปผมก็ทำตามชัดเจนอยู่แล้วนะครับเอาตามความจริงเลยนะครับว่ามีซ่อมอะไรบ้างอะไรบ้างมีค่าลงค่าแรงต่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับคันนี้เครื่องขับได้สตาร์ทติดขับได้แต่มีควันไหลต้อง overhaul เครื่องยนต์นะครับแอร์เปิดติดคอมแอร์ทำงานแต่ไม่เย็นนะครับต้องไล่ระบบน้ำยาใหม่นะช่วงล่างยังพอได้นะครับยังหนึบระบบเบรกต้องไล่ใหม่มีลึกนะครับเบรกลึกหน่อยนะ แต่เอาอยู่นะเอาอยู่แต่ว่าลึกนะครับก็ต้องไล่ระบบเบรกใหม่ ก็คือเขาทำ overhaul ใหม่เหมือนกับคัน T1 เนี่ยก็ประมาณนี้แหละครับประมาณนี้นะคันนี้ผมลั่นวาจาไปเฉยๆนะครับก็เลย ขายเอามันนะครับคันนี้ขายเอามันนะแต่ก็อยู่ประมาณ 200,000 นะครับ 200,000 ถึง 250,000 ไม่เกินนี้นะครับคัน T4 คันนี้ได้เครื่อง 3L 2,800 cc อยากเพิ่มเป็นเกียร์ออโต้มันก็ยังเอาไหวไงเพราะว่า cc มันสูงนะครับเป็นเกียร์ออโต้ก็ยัดเป็นเกียร์ออโต้ได้นะครับคันนี้เป็นเครื่องดีเซลนะเครื่องดีเซลนะครับ ปัญหาน้อยนะครับข้อดีของ toyota นะครับคือ ไปพังที่ไหนอำเภอไหนหมู่บ้านไหน ช่างซ่อมได้หมดนะครับ นะอะไรมันหาง่ายหาได้นะครับอะไรเทียบได้แต่ <laughs> คุณปู่บัดดี้ต้องเฉพาะเขานะครับแต่ถ้ายี่ห้ออื่นก็ต้องเฉพาะเขาข้อดีของ toyota คือตรงนี้นี่เองนะครับคือมันไปที่ไหนมันมีอะไรหมดนะครับทุกที่นะครับเนาะคันนี้ 75,000 บาทนะครับ 75,000 บาท สภาพนี้นะตอนนี้สภาพนี้ 75,000 บาท อยากให้ทำอะไรเพิ่มเติมอะไรสีไม่ทำให้ทำช่วงล่างให้ทำเครื่องยนต์ก็ว่ากันมานะครับเนาะ 0897229744 ประมาณนี้นะครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ EP นี้นะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย